ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับนี่ว่า สองสายพันธุ์คือลูกผสม ชาโลเล่ครับ ลูกผสมชาโลเล่ลูกผสม เบียร์มาสเตอร์ครับ นี่ครับ หนาใหญ่นะครับนี่ลูกผสมเบียร์มาสเตอร์ นี่ก็ลูกผสม เล่ครับ เมื่อสองสายพันธุ์นี่ครับชมหน้าตาเลยครับ นี่ ที่ผมได้จับยานมมานะครับนี่ กำลัง <laughs> เล่นกันครับ นี่ตัวงาม กินอิ่มแล้วก็อ้วนนี่ครับ กินอิ่มอ้วนงามครับ ปล่อยลงแปลงหญ้าเพงโกลาครับ ปล่อยลงแล้วเพิ่นไปกิน อิ่มๆแล้วก็ขึ้นมาพักผ่อนก็อ้วนครับนี่ ครับสีก็สวยนะครับนี่ครับสีสวย นี่ครับ นี่เรียนครับ ชอบมักย้อน <coughs> เรียน เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเฮาครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่ ก็งาม นี่ครับ เบื้องหน้าตาชมหน้าตามันเลยครับเล่น นี่ครับ เป็นการมาถ้าเพิ่นได้นอนห่มนะครับ นอนห่มผู้เฒ่าว่ามันอ้วนนะครับ อ้วน บรรยากาศครับ นอนห่มอ้วนว่า ปล่อยลงไปกินแปลงหญ้าแพงโกลานะครับ หลายมือแล้วครับ นี่ครับเบิ้งเลยครับชมเลย อ้วนใหญ่นะครับนี่ ว่า 6-7 เดือนครับเริ่มอ้วนเริ่มใหญ่หนา นี่ครับ เห็นได้ชัดเจนเลยครับเริ่มเห็นได้ชัดเจน นี่ก็ลำโตลำชิงเพิ่น นี่เป็นลูกผสม เบียร์มัตเตอร์นะครับลูกผสมเบียร์มัตเตอร์ อันนั้นใช่โรเล่ครับตัวขาวๆนี่ก็แม่น ลูกผสมเบียร์มัตเตอร์ครับไปแล้วครับไปแล้วจะหาหมองนอนเหรอครับ เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้า นะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ กินเดี๋ยวกันสินอนห่ม บรรยากาศ นั่นนะครับ สีก็สวยนี่ก็งาม เล่ วีมาเตอร์ลูกผสม นะครับ นี่เป็นว่าสายต้นน้ำสายพัฒนานะครับ แม่ของเพิ่นก็เป็น ว่า บราห์มันทั้งสองตัวแหละครับ นี่ก็เป็นบราห์มันนะครับ นี่ก็เป็นบราห์มัน เปรียบเทียบกันเลยครับ ลูกผสมนี่ครับ บีมาสเตอร์ ชาโรเล่นะครับ ชอบมักแบบใดครับ สายเนื้อเฮาครับ เอามาปรับนี่ครับ ก็สินอนหาหม่องนอนแล้ว อ้วน เวลามันกินอิ่มๆนะครับ มันอ้วนงามนะครับ นี่ ปล่อยลงไปกินหญ้าอิ่มๆ แล้วก็มานอน ก็อ้วนครับนี่ งัวได้นอนนี่ครับ อ้วนนะครับ น้องงัวได้นอน พักผ่อนช่วงเที่ยง เอาขึ้นมากินน้ำนอนพักผ่อน อ้วน อิ่ม ถ้ามีแปลงปล่อยดีแบบนี้แหละครับ เป็นแปลงปล่อยให้เพิ่นกินอิ่มสำหรับงัวที่เฮาขังคอกไว้โดนไว้นานครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู้ทุกบาทย่างครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนั้นนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ